ว้าว นี่มันทะเลนี่นา ในที่สุดฉันก็ได้มาที่นี่สักที ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ มันใหญ่มากเลย แล้วก็สวยมากด้วย ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเนี่ย โอ้ไม่นะ ขาฉัน อู้ทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย น้ำ ฉันต้องการน้ำด่วนเลย วิว ใช่แล้วล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ นี่เธอจะตะโกนทำไมเนี่ย
Hmm.
หืมเฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ มันร้อนมากเลยอะ พวกเราไม่ได้ตกลงกันแบบนี้นะ ช่วยด้วย เร็ว นี่จะมีใครมาช่วยฉันบ้างไหม โอ้ย อุ๊ยตายแล้ว ผมกำลังไปช่วยแล้วครับ ช่วยด้วย ฉันว่าไฟไหม้แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ จริงจังปะเนี่ย ฉันนึกว่านายจะไม่มาแล้วนะ ใช่แล้วล่ะ อีกแค่นิดเดียวเอง พวกเราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ เยี่ยมไปเลย แบบนี้ดีขึ้นเยอะ ผมทำได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ
Hmm.
เลิกคิดไปได้เลยนะ ตอนนี้นายไปได้แล้วล่ะ สงสัยผมต้องไปหาคนอื่นแล้วแล้วเนาะ โหมีคนมาใหม่ด้วยเหรอ ทำไมทรายมันร้อนขนาดเนี่ย ให้ผมช่วยไหมครับ เยี่ยมไปเลย นายมาทันเวลาพอดีเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมช่วยเองนะครับ แบบนี้น่าจะสบายกว่านะครับ เขาบริการดีมากเลยอะเอาไปเลย นายสมควรได้รับมันแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันต้องรวยแน่นอน ดูเหมือนว่าคอร์ตนี่จะมี lifeguard ส่วนตัวแล้วล่ะ ว้าว การโยนหินลงไปในน้ำแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ ฉันชอบมาเที่ยวทะเลมากเลยอะ โอ้นี่เธอทำอะไรของเธอ เธอกำลังโยนหินลงไปในน้ำอยู่เหรอ แบบนี้คนรวยอย่างฉันไม่ทำกันหรอกนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ว้าว นี่บิตคอยน์เหรอ ไม่อยากเชื่อเลยอะ ใช่แล้วละจ้ะ นี่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะ ดูสิว่ามันสวยมากแค่ไหน นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย นั่นมันเงินนะ อยู่เดี๋ยวนี้เลย ว้าว นี่เธอมี ไอโฟน รุ่นล่าสุดด้วยเหรอ พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย เย้ สุดท้ายฉันก็มี ไอโฟน และบิตคอยน์แล้วล่ะ ฉันนี่โชคดีจัง ดูเธอสิ <laughs> คนไม่ค่อยมีเงินก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูนั่นสิ ฉันไม่อยากเชื่อเลยอะ สาวๆ พวกเรามาเล่นวอลเลย์กันหน่อยไหมมันต้องสนุกมากแน่เลย เห็นไหมล่ะ ไม่เอาหรอกนะ เธอก็เล่นคนเดียวไปสิ หืม งั้นก็ได้ ฉันไปเล่นคนเดียวก็ได้ นี่แบรนดอน นายอยากมาเล่นกับฉันหน่อยไหมเฮ้ย ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย งั้นได้ นายเอาลูกบอลมาด้วยเหรอ เยี่ยมไปเลย พวกเราขอเล่นด้วยนะ หวังว่านายจะไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ อืม โอเค ได้เลย งั้นเรามาเล่นกันดีกว่านะ แหม ฉันพร้อมแล้วล่ะ แบรนดอน เสิร์ฟมาได้เลยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อุ๊ปส์ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่มันลูกบอลของฉันนะ โอ๊ยตายแล้ว นี่พวกเราทำอะไรลงไปเนี่ย อืม เยี่ยมไปเลยล่ะ เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ จริงด้วยอ่ะ นายนี่มืออาชีพสุดๆเลย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย โอ้ แบรนดอน ฉันต้องไปตกปลาหน่อยแล้ว นี่แหละโอกาสของฉัน ใช่แล้วล่ะ ฉันทำได้แล้ว เนี่ยมันจะต้องเป็นของฉัน ฉันต้องได้กินมื้อเที่ยงแน่นอน นี่มันง่ายมากเลยอะเออจริงด้วย ฉันว่าต้องจุดไฟหน่อยละ นี่ไง ฉันต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้อีก เรียบร้อย ที่จริงแล้วฉันก็เก่งเหมือนกันนะ เร็วที่รัก มาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม นี่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ มันหอมมากเลยล่ะ
Hmm.
ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลยอะเธอกินของแบบนั้นเข้าไปได้ยังไงกันนะ นี่นาย มานี่หน่อยสิ เร็วเข้า มาแล้วครับ ฉันขอน้ำมะพร้าวที่หนึ่งสิจ๊ะ ฉันว่านายน่าจะจัดการได้นะ เต็มที่ไปเลยเฮ้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าแต่มันต้องเปิดยังไงนะ โหยมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอะไม่มีทาง นี่ โดนนี่ไปเลย นายจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ นายอยากโดนเองนะ นี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการนายเอง ใช่แล้ว สุดท้ายฉันก็ทำได้สักที วู้ฮู้ใครเป็นคนทำกันเหรอ ฉันน่ะสิ
Hmm.
นี่ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ เขาไปไหนแล้วเนี่ย มาแล้วครับ เออเยี่ยมไปเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ อืม รสชาติดีจังเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ใช่แล้วครับ ฉันว่าถึงเวลามื้อเที่ยงละสวัสดีค่ะโพไซดอนเดลิเวอรี่หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ฉันอยากสั่งอาหารมากเลย อ่าใช่ เอาเหมือนเดิมเลยนะคะ เยี่ยมไปเลยล่ะ ได้รับออเดอร์เรียบร้อย แหม งั้นพวกเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่า ซีฟู้ดสดๆ ส่งตรงจากท้องทะเลเลยล่ะ อืม มันก็หอมเหมือนกันนะ เยี่ยมไปเลยอะ ว้าว มื้อเที่ยงของฉันมาส่งแล้วเหรอ เยี่ยมเลย นี่มันกุ้งนี่นา ฉันชอบกินมันมากเลยอะ ลอรี่เป็นคนที่ชอบตามหาสมบัติข้างบนชายหาดมากเลย แถวนี้ไม่เห็นมีเลยเลยอะ
Hmm.
ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่เห็นจะมีเลยเลย ฉันจะหาอะไรเจอได้บ้างไหมเนี่ย ใช่แล้วล่ะ อยู่นี่เองเหรอ ในที่สุดก็หาเจอสักทียายสาวคนนี้เธอทำฉันเซอร์ไพรส์เสมอเลย เธอก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ เธอเป็นอะไรของเธออะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ย ฉันจะถูกทรายทับแล้วนะ สงสัยต้องสอนบทเรียนให้เธอหน่อยแล้ว นี่เธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าอะทำอะไรของเธอเนี่ย
Hmm.
ขอโทษจริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นได้เลย ฉันหมดความอดทนแล้ว ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย เออ ฉันว่าเธอใส่หมวกไว้หน่อยน่าจะดีกว่านะ ว้าว หมวกนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ มันมาจากไหนกันเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที เออ อืม มันก็ดูดีอยู่นะ ฉันว่ามันต้องเหมาะกับฉันมากแน่เลย
Hmm.
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ เออ กลับมาก่อน อยู่ดูนี้นะ แล้วนายจะไปไหนของนายเล่า ทุกคนไปไหนกันแล้วนะ มิเชลอีกแล้วเหรอเนี่ยแบรนดอน
Hmm.
คุณตลกมากเลยอะ oops คุณทำอะไรหายหรือเปล่าคะ <laughs> ได้เลย เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เธอดูเอง
Hmm.
ช่วยด้วย ฉันกำลังจะจมแล้ว เร็วๆหน่อย คลื่นมันใหญ่มากเลย ฉันจะตายแล้วนะ ขอโทษนะครับ ผมต้องไปช่วยเธอก่อนแล้วอะ ไม่ นี่ไม่แฟร์เลยอะคอร์นี่เล่นใหญ่เกินไปปะเนี่ย ฉันอยู่นี่ ทางนี้ค่ะ ช่วยด้วย ผมมาแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้ฉันเหนื่อยจังเลยอะไม่เป็นไรครับ คุณต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน แบรนดอน ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมรู้แล้วว่าจะต้องทำไง ใจเย็นก่อนนะครับ คุณต้องการอากาศด่วนเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ ฉันพร้อมแล้วละค่ะ ฉันต้องทำไงกันนะ ใจเย็นก่อนนะแบรนดอน นายต้องทำได้แน่นอนอือเธอเป็นอะไรอะ่ะ เธอต้องการ ซี พี อาร์ ด่วนเลย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง นี่ไงล่ะ นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เราไม่ได้ตกลงกันไว้แบบนี้นะ เธอจะไปไหนอ่ะ ว้าว ผมว่าเธอน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะครับ คุณนี่มืออาชีพมากเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ ว้าว ที่นี่สวยมากเลยอ่ะ ฉันชอบดำน้ำมากเลย เยี่ยมมากเลย วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ ได้ออกมาเที่ยวทะเลแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ดูนั่นสิ นั่นมันลอรี่นี่นา เราไปแกล้งเธอกันดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่าจริงด้วยอ่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรียบร้อย พวกเราทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ ฮ่าฮ่า ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ นั่นมันชุดว่ายน้ำของฉันนี่นะ นี่มันหายนะชัดๆโถ่เอ้ยลอรี่ ไม่ต้องอายหรอกนะ ทุกคนต้องชอบมากแน่นอน <laughs> ถอดออกมาเลย
Wow.
พวกหนุ่มๆเขาต้องชอบมากแน่ๆ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะอ่าวันนี้มีปาร์ตี้อีกแล้วเหรอ ว้าว นี่มันข่าวอะไรกันน่ะ โอ้โห นี่มันชุดที่ทำมาจากสาหร่ายกับเปลือกหอยงั้นเหรอ นี่แหละของขวัญจากท้องทะเล ชุดเธอสวยมากเลยนะลอรี่ โพไซดอนยังชอบเลยอะ นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอไปเอาชุดแบบนั้นมาจากไหนกันนะ
Wow.
ไม่ เธอเห็นนั่นไหมอะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยอะ เธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ทำไมเธอโชคดีเสมอเลยอะ ใช่ อีกแค่นิดเดียวเอง สูงๆหน่อยสิ แบบนั่นแหละ แหม นี่นายเป็นอะไรของนายอะ นายล้อฉันเล่นหรือเปล่าอะ โอเค หยุดเดี๋ยวนี้นะ เยี่ยมไปเลยล่ะ เยี่ยมมาก ตอนนี้ผิวฉันต้องเป็นสีแทนแน่นอน ผมไม่ได้อยากกลัวหรอกนะครับ แต่ว่านั่นมันอะไรอะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้ไม่นะ วันนี้ไม่ใช่วันของฉันเลย เดี๋ยวฉันต้องจัดการหน่อยละ แบบนี้ไง ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ นี่มันรีโมทควบคุมสภาพอากาศงั้นเหรอ โอ้โห เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากเลยอะ บ้าไปแล้วปะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยแบบนี้มาก่อนเลย โอ้โดนนี่ไปเลย
Hmm.
พวกเธอเย็นกันไหมจ๊ะ ไม่นะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะลอรี่ หยุดเดี๋ยวนี้ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย หวังว่ามันจะยังไม่พังนะ
Uh-oh.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เธอทำรีโมทฉันพังหมดเลยอ่ะ ดูนั่นสิ มันไม่เห็นจะ work เลยอ่ะ ดูเหมือนจะมีเฮอริเคนผ่านมาทางนี้แล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆทำไมมันหนาวแบบเนี้ย อืม ฉันชอบมันมากเลย รับเลยนะ พวกเรารีบหนีกันก่อนดีกว่า นี่มันหนาวมากเลยอะ วันนี้มันร้อนมากเลย ตอนนี้พวกเราต้องไปหลบแดดกันก่อนแล้ว จริงด้วย ร้อนสุดๆเลย เราต้องปกป้องตัวเองหน่อยแล้วล่ะ จริงด้วย ฉันต้องไปเตรียมตัวหน่อยแล้ว โอ้ไม่นะ หมวกฉัน
Hmm.
โอ้ไม่นะ ฉันไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลย วันนี้ต้องมีคนเจ็บตัวแน่ โดดนี่ไปเลย เอ้า นี่มันร้อนมากเลยอะ เรื่องอะไรกันเนี่ย หัวของฉัน สวัสดีจ้ะลอรี่เธอโอเคไหม นี่มันอะไรกันเนี่ย
Hmm.
แย่มากเลยอะเจ้าปีศาจ เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเอง เธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าอะเร็ว พวกเราหนีกันก่อนดีกว่านะ อยู่เดี๋ยวนี้นะ ฉันจะไปจัดการเธอเอง ว้าว มันน่าอร่อยมากเลยอะ นี่ลอรี่ เป็นไงบ้างครับ น่ากินมากเลย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
Hmm.
อุ๊ปส์ แบรนดอนงั้นเหรอ แขนฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่เธอทำอะไรของเธอ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วล่ะ พวกเราสนุกมากเลยนะ จริงด้วย ฉันชอบที่นี่มากเลย นี่รอฉันด้วยสิ พวกเธอจะไปไหนกันน่ะ แล้วฉันล่ะ
Aww.
โอ้ไม่นะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ฉันต้องอยู่ที่นี่คนเดียวแล้วเหรอ แย่จัง ฉันเหงามากเลยอ่ะ ทำไมพวกเขาต้องทำแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันหีบอะไรกันนะ ไหนมาดูหน่อยสิ เป็นไปไม่ได้ นี่มันสมบัติงั้นเหรอ ว้าว ตอนนี้ฉันรวยแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยอะ ใช่ใช่ใช่ สุดท้ายก็เป็นจริงสักที ไม่อยากเชื่อเลย เย้ โอ้เย่ ทุกคนต้องอิจฉาฉันมากแน่นอน